เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมครับสู่ People Playground นะผมวันนี้เรามาทดสอบนะผมในเมื่อคนมันร้อนนะผมอ่าเฮ้ยร้อนจะบ้าตายอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะเอาอะไรเย็นๆมายิงกับอพาร์ตเมนต์ของเราเฮ้ยร้อนหงุดหงิดร้อนแล้วหงุดหงิดนะผมไอคนนี้มันก็ทนร้อนจนเขาไม่เกรียมนะผมโอ้โหโอ้โหไอหลอดไฟเวนนายนายมาต่อยกับฉันนะเมื่อเขามาต่อยกับฉันเลยไหมฮะเฮ้ยอ่าดูเหมือนว่าอากาศร้อนจะทำให้ทุกคนเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีนะผมรวมถึงคนนี้ผมเขาก็ทนร้อนมาเหมือนกันอีกคนนึงครับผมมาแต่ดูเหมือนคนนี้เขาจะเป็นบุคคลที่ไม่สามารถทนร้อนได้ครับผมอ่าเอาเป็นว่าเราจะเอาให้หุ่นยนต์ท่านนี้ครับผมมาสาธิตในการยิงปืนเย็นนะผมซึ่งสองกระบอกนี้ก็คงไม่พอนะผมอ่าใช่สองสองกระบอกไม่ไม่พออีแล้วทำไมฉันต้องมารับน้ำหนักให้กับมันด้วยเนี่ยอ่าเอาเป็นว่าท่านผู้ชมดูเนี่ยครับผมเราจะทำการแช่แข็งตึกครับผมทำให้มันมีความเย็นอีกครั้งครับผมอ่าดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมถ้าเกิดเราแช่แข็งมันนะผมอ่าครับตอนนี้ความเย็นของตึกนี้ก็อยู่ที่ประมาณยังติดลบอยู่นะผมอ่าก็ยังยังถือว่ายังถือว่าเย็นอยู่อ่ะอ่าเราจะค่อยๆเอามันมาติดไว้ตรงนี้แหละจะได้รู้ว่าผมว่ามันเย็นเท่าไหร่ครับผมแล้วเราก็จะโอ้มันเสียงดังเกินไปใช่ไหมครับนี่ต้องเปิดเพลงสักหน่อยครับผมโอ้มันเสียงดังเกินไปออกไปก่อนออกไปก่อนได้ไหมไม่ไม่ออกใช่ไหมครับท่านผู้ชมนี่ fix cable ครับผมอยู่นิ่งๆไหมอยู่นิ่งๆไหมอยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆอ่ายังจะดิ้นอีกยังจะดิ้นอีกเฮ้ยอยู่อยู่นิ่งๆอ่าโอ้โหขนาดล็อกไว้หลายที่มันก็ยังจะมันก็ยังจะขยับอีกไม่ต้องขยับแล้วอ่าครั้งนี้เขาก็จะอยู่นิ่งๆของเขาแล้วผมอ่าดูเหมือนคนนี้เขาจะยังไม่หายร้อนนะผมโอ้โหเออท่านผู้ชมเราจะใช้เอ่อ generator มาเอ่อให้พลังงานนะผมอ่าจะเอาเอ่อ wire มาเชื่อมต่อแล้วก็นี่ผมมีพลังงานเพิ่มนะผมอ่าดูพลังงานกระแสนะผมยิงเข้าไปเลยอ่าเราจะทำให้ไอตึกเนี่ยค่อยๆเย็นนะผมอ่าเฮ้ยผมว่า unfreeze นี้เอาปืนนี้ออกมาใช้แล้วกันเฮ้ยเอาให้มันเอาให้มันเย็นกว่านี้สิใช่ไหมอ่าเราต้องเราต้องให้มันเย็นกว่านี้เข้าใจไหมทุกอย่างให้มันเย็นไปหมดเลยเฮ้ยอ่าตอนนี้พอทุกอย่างเย็นหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามันเนี่ยมายิงซ้ำอีกครับผมเพื่อให้มันเกิด maximum cooling ครับผมอ่าพอมันเย็นเรียบร้อยแล้วดูซิว่าตึกมันถูกแช่แข็งหรือยังครับผมเราจะทดสอบด้วย metal cube ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากอะหรือว่าความเย็นมันไม่สามารถใช้กับสิ่งของกันเหรออะไรกันอะไรมันจะอะไรมันจะโชคร้ายกันขนาดนี้โอ้โหโอ้ไหนๆฉันก็ได้แต่อะไรที่มันเย็นๆมาสักครั้งหนึ่งอะไม่ใช่หลอดไฟโง่ๆนี่นะผมโอ้โอ้โหเฮ้ยแต่ดูเหมือนคนนี้เขาก็จะสามารถทนความร้อนได้แล้วโอ้เจ๋งมากเลยโอ้เขามาแล้วเขามาแล้วฉันฉันทนความร้อนไม่ได้หรอกเอาครับในเมื่อมันไม่สามารถทำให้ตึกเนี่ยเย็นได้ครับผมอ่าก็จะเอามันมาทดสอบแบบอ่า สิ่งมีชีวิตนะผมอ่ารวมถึงไอ้เจ้านี่ด้วยนะผมเฮ้ยไอ้เจ้านี่ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเอามารีวิวนะผมผมเคยรีวิวไปแล้วผมผมจะแปะไว้ทางขวาบนตรงนี้เลยนะผมอ่ามันจะขึ้นมาตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถกดไปดูได้เลยนะผม แต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้า Acid Firefly หรือว่าเจ้า Ghost อันนี้ผมมันก็เอ่อดูเหมือนจะไม่สนใจโลกนะผมอ่าเราจะเอาให้มันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกแช่แข็งครับผมแช่แข็งเข้าใจไหมอ่าแช่แข็งครับผมเอาตายแล้วท่านผู้ชม อุ้ยเฮ้ยตายเลยอะถ้าเกิดผมค่อยๆทำให้มันร้อนอ่ะเผื่อมันจะมีชีวิตกลับมา เฮ้ยผมกลัวยิงไปแล้วไฟมันจะไหม้อ่ะโอ้โหผมผมว่าแล้ว โอ้ไหนไหนไหนมันก็เหลือแค่เศษซากกระดูกโอ้ยน่ากลัวโอ้โห ตัวมันถึงกับแตกเลยอ่ะเหมือน Space Invader <laughs> เอาล่ะเราจะทำให้คนเนี่ยมันเย็นนะผมทั้งคนทั้งหุ่นยนต์นั่นแหละนี่ต้องเย็นนะผมอ่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะผมเราต้องเย็นไว้ก่อนนะผมอ่าเย็นเจี๊ยบนะผมเย็นเจี๊ยบแวบ ดูเหมือนหุ่นยนต์เขาจะตายไปเลยอ่ะดูครับท่านผู้ชมคือมันเย็นมากจนเขาแบบตายไปเลยอ่ะ เอาเป็นว่ามันเนี่ยจะสามารถทำให้มันเนี่ยถึกขึ้นได้หรือเปล่าครับผมอ่าถ้าเกิดเอาคนมาแตะเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่เย็นมากๆอ่ะโอ้เย็นเย็นฉันฉันฉันไม่ชอบอะไรที่มันเย็นๆอ่ะช่วยช่วยฉันด้วยช่วยช่วยฉันด้วย แช่แข็งมนุษย์เรียบร้อยนะผมโอ้โหเฮ้ยทำไมมันยังร้อนอยู่อ่ะผมอยากดูซิว่ามันเนี่ยสามารถแช่แข็งมนุษย์ได้หรือเปล่าครับผมอ่าเอามายิงแวบ เฮ้ยตายอ่ะ คือมันเย็นอะไรขนาดมันเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อยๆยิงไปครับผมอ่า ตอนนี้มันก็เย็นพอแล้วใช่ไหมครับผมถ้าเกิดเอาปืนมายิงเนี่ยมันจะแบบหัวมันจะแตกเลยไหม เนี่ยครับมันก็จะออกโทนแบบเย็นๆอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็ก็โอเคอยู่นะไอ้ mod เอ่อไม่ใช่ mod ครับเป็นเอ่อสิ่งของที่อยู่ในเกมอยู่แล้วผมยังเย็นไม่พออีกใช่ไหมท่านผู้ชมอ่ามันมีนี่ครับผมอ่ามีดห้าร้อยองศาผมเขาเขียนว่าไม่ใช่มีดหนึ่งพัน <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเขา ทำให้เป็นห้าร้อยผมอ่ามีดห้าร้อยองศาปะทะคนนะผมโอ้ โอ้ โอ้ เป็นไงครับมีดห้าร้อยองศาปะทะคนคนถึงกับไม่เกรียมตายเลยอ่ะมันก็มีแบบห้าร้อยองศานี้ด้วย <laughs> โอ้โห ผมเล่นของเย็นไม่พออีกมาเล่นของร้อนอีกดูเหมือนว่าผมจะชอบเล่นของร้อนมากกว่าของเย็นนะเนี่ยไม่เข้าใจใช่ไหมท่านผู้ชมใช่ผมผมไม่เข้าใจเลยอ่ะนี่โอ้โหดาบมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมดูครับดูดูเหมือนน่าจะร้อนน่าดูครับผมโอ้โหต้องห้าร้อยองศาเซลเซียสครับผมจะดูซิว่ามันห้าร้อยองศาเซลเซียสจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมสามารถทดสอบด้วย thermometer นี้ได้เลยครับผมอ่าแล้วก็ไปใช้ไอ้ heat tube อันนี้ครับผม transfer heat นะผมอ่าห้าร้อยจริงด้วยครับผมสี่ร้อยเก้าสิบแปดปัดอีกสองก็กลายเป็นอ่า ห้าร้อยนะผมอ่าทำไมคิดนานวะเมื่อกี้นี้แค่บวกสอง เอาเป็นว่าเราจะเอามาทดสอบกับไอ้เจ้าหุ่นยนต์นะผมอ่าหุ่นยนต์มันทนความร้อนใช่ไหมนี่ทนความร้อนใช่ไหมค่อยๆกรีดนะผมอ่าค่อยๆกรีดใส่มันนะผมค่อยๆกรีดนะผมอ่ามันจะชอบไหมผมอ่าชอบไหมฮะของร้อนๆแบบนี้ชอบไหมอืม มันจะร้อนร้อนได้ยังครับผม mod มันก็สามารถเปลี่ยนความร้อนได้ครับผมอ่า set the target temperature นะผมถ้าเกิดผมปรับเป็น โอเคเก้าเก้าเก้าอู้มันมันจะเก้าเก้าเก้าจริงไหมเนี่ย เฮ้ยจริงครับท่านผู้ชมดูดิเก้าเก้าเก้าโอเคท่านผู้ชมดูอู้ร้อนจี่เลยไหมร้อนจี่อืม โอเคท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ย ในที่สุดมันก็เหมือนเหมือนน่าจะตายนะหุ่นยนต์อ่ะคือมันร้อนในขนาดนี้น่าจะตายแล้วแหละเอาล่ะท่านผู้ชมเออ เก้าเก้าแสนนะผมเก้าล้านกี่ศูนย์กี่ตัวกี่หลักก็ไม่รู้ครับผมนี่ นี่ครับเอ่ออัตราเลือดเริ่มลดแล้วผมดูสิครับ นี่คือมันร้อนร้อนมากครับผมอันนี้คือดาบที่ร้อนมากที่สุดถ้าเอามาแล้วโอ้โห เมื่อกี้ผมสะดุ้งเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมสะดุ้งเลยครับท่านผู้ชมดูครับเอามาแตะคนคนแบบอู้ท่านผู้ชมดิโอ้ โอเคสมมุติมีอยู่เอ่อหกคนนะผมหกคนในห้าคนนะผมโจ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับ คนกลายเป็นแบบโอ้โห โอเคผมนี่คือเอ่อสเต็กปิ้งย่างครับผมในรูปแบบของคนนะผมโอ้โห ดูเหมือนมันน่าจะเป็นอะไรที่ร้อนมากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งของที่ไม่ใช่คนอ่ะอย่างเช่น Panzer นะผมโอ้ คือมันร้อนร้อนเกินอ่ะพูดไม่ง่ายนะ clear living ก่อน clear debris ไปก่อนนะผมอ่าอันนี้ก็เป็นรถถังครับผมถ้าเกิดเราเอามาแตะความร้อนเนี่ย ผมมันมีโอกาสเสี่ยงสูงเหมือนกันว่ามันจะระเบิดนะผมนี่โจ๊ะโจ๊ะค่อยๆโจ๊ะนะผมโจ๊ะโอ้โหโจ๊ะนะผมไม่กล้าเลยโจ๊ะอ่ามันจะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆผมโจ๊ะค่อยๆนะผมความร้อนมันจะค่อยๆถูกส่งไปนะผมเพราะมันแตะมันคือเหล็กนะผมโอ้โหระเบิดแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้อันนี้มีความเสี่ยงเนี่ยมีความเสี่ยงมากว่ารถถังมันจะระเบิดนะผมค่อยๆโจ๊ะแล้วโอ้ระเบิดในที่สุดนะผมโอ้โหคือครับรถถังหลอมเหลวแบบผมสามารถทำลายรถถังได้ง่ายมากเลยอ่ะ อ้าวผมทำดาบหายอ่ะ ไม่นะดาบเราหายไปแล้วต้องเสกดาบมาใหม่อ่ะอะไรเนี่ยอ่าดาบห้าร้อยองศาครับผมอ่า ไอ้ mod นี้ก็มีชื่อว่า customizable heat source นะผมอ่ามันก็คือการสามารถปรับเปลี่ยนความร้อนได้ครับผมอ่า ก็คือ heat source เนี่ยเป็น source heat นะผมอ่าเป็นข้อมูลของความร้อนที่ดั้งเดิมครับผมแต่ customizable มาเนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับผมคลิกขวาเปลี่ยนตรงนี้ครับผม เก้าเก้าเก้าอ่ายิ่งดียิ่งสูงยิ่งดีนะผมถ้าเกิดว่ามันเป็นรถถัง เอ็ม บี ที นะผมอ่าดูซิว่ามันเนี่ยจะสามารถทนความร้อนสุดสูงนี้ได้ไหมครับผมโจ๊ะอ่าค่อยๆโจ๊ะนะผมอ่านี่อู้ท่านผู้ชมดูดิครับร้อนทั้งเครื่องทั้งโอ้โห นี่ครับค่อยๆคือความร้อนโอ้โหในที่สุด รถถังถึงกับพังเลยอะดูครับท่านผู้ชมโอ้อืมระเบิด เอาละครับท่านผู้ชมรถถังก็ได้ก็ก็ตามสภาพครับผมโอ้โห โอ้โห ก็สำหรับไอ้ mod ที่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนความร้อนให้กับทั้งสองอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะท่านผู้ชมมา ใน mod มันก็ยังมีอันนี้อีกนะผมอ่ามันก็คือนี่ครับผม heating brick นะผมอ่าเขาสามารถเปลี่ยนความร้อนได้ด้วยครับผมสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นนี่ครับผมสมมติผมเปลี่ยนเป็น ตอนนี้อิฐก็จะเรืองแสงโอ้โหท่านผู้ชมดูแทงแป๊ดเลยครับผม และนี่ก็คือรถยนต์ปกตินะโอ้โหเกือบโดนนะผมเอามาตรงนี้ดีกว่าครับผมนี่คือรถยนต์ปกตินะผมก็คือชูโกนะผมมาท่านผู้ชมดูนี่ครับผมเอาวางไว้ตรงนี้นี่โอ้โหดูมันแตะอะไรที่คนยังสามารถถ่ายโอนความร้อนให้สิ่งของอื่นๆมันร้อนต่อไปได้อะดูครับท่านผู้ชม โหร้อนจี่เลยอะท่านผู้ชมเขาน่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรอะแต่ผมว่าเพิ่มอย่างนั้นคอมน่าจะระเบิดนะผมโอ้โหระเบิดนี่ที่สุดนะผมโอ้โห โอ้กลายเป็น Cyberbug สองพันเจ็ดสิบเจ็ดนะผมก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้ผมถ้าเกิดใครมี mod อะไรน่าสนใจ หรือ mod อะไรแบบนี้มาให้ผมลองในอนาคตก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอะไรวะเนี่ย